พยายามทุ่มเทหาเงินเพื่อมาซื้ออะไรพวกนี้นะ เสียใจ <laughs> ผมไม่คิดเลยว่าตั้งแต่ EP แรกมาผมก็เจอเรื่องไม่คาดฝันอะไรแบบนี้เลย สวัสดีครับ ขอแนะนำตัวก่อนนะครับผม ชื่อการ์ดนะครับ จากช่อง MustGood Toy ครับ ตอนนี้เพิ่งเริ่มทำครับผม อาจจะยังไม่มีประสบการณ์ ช่วยกดติดตามกันไว้ก่อนนะครับผม มันจะพัฒนาแล้วก็สนุกขึ้นไปเรื่อยๆครับ ยังไงฝากตัวด้วยนะครับ ก็อย่างที่เห็นนะครับ วันนี้เราจะมารีวิวเจ้าตัวนี้เลย นี่คือ Tendo Souji จากซีรีส์ Mask Rider Kabuto ครับ ตัวนี้จะเป็นงานชุดผ้าครับผม Medicom เรียกว่าเป็น project BM นะครับ จะเป็นการ X กันระหว่างบันไดและ Medicom ครับสูงโดยประมาณ 30 cm นะครับผม หรือว่าเป็นสเกล1:6 จะพาไปดูรอบๆกล่องกันก่อนนะครับ อันนี้จะเป็นด้านหน้ากล่องนะครับผม พี่เทพของเราเองยืนอยู่ ด้านข้างก็จะเป็นโลโก้ชื่อเรื่องนะครับผม Mask Rider Kabuto นะครับผม ใต้กล่องไม่มีอะไรนะครับผม ส่วนตรงนี้เป็นด้านหลังนะครับ ก็จะเป็นโทนสีแดง แดงดำนะครับผม ไปดูด้านในกล่องกันเลยดีกว่า ตัวนี้ที่ผมได้มานะครับ จะเป็นมือสองนะครับผม โอเค ด้านในกล่องก็ไม่มีอะไรเลยนะครับ ไม่มีลาย ไม่มีอะไรเลยเนาะ พี่เทพของเรา นี่ จะเป็นตัวหุ่น มีเข็มขัด มีคาบุโตะเซกเตอร์ แล้วก็มี part เสริมนะครับ ประมาณนี้ ขาดฐานใสนะครับผม ฐานใสไม่ได้มาด้วย เพราะว่าเป็นงานมือสอง ก็จะเป็นงานค่อนข้างเก่าแล้วด้วย ก็จะมาดูตัวด้านในกันเลยดีกว่าเนาะ ให้ดูตัว figure ตัวหุ่นก่อนนะครับผม แกะยากนิดนึงนะ <laughs> หัวจะหลุดนะ เพราะผมแกะแล้วหัวหลุดตลอดเลย ก็คนมันยังไม่ค่อยมีประสบการณ์ น้องใหม่หัดเล่น แต่ว่าผมอ่ะจะเป็นคนที่เบามือมากๆเลยนะ เวลาเล่นของเล่นอะไรพวกเนี้ย ผมจะไม่ค่อยมือหนัก ไม่ค่อยห่วงเรื่องตัวเองทำหักเท่าไหร่ เพราะจะเป็นคนที่ไม่ได้จับขยับ action จ๋าอะไรขนาดนั้นเนาะ รายละเอียด detail นะครับผมส่วนตัวแล้วชอบนะครับ รู้สึกว่ามันสวยรายละเอียดดี โดยเฉพาะหน้าของเขาเนี่ยเหมือนค่อนข้างเหมือนนะ ค่อนข้างเหมือนในซีรีส์เลย ผมดูออกเลยว่าเป็นโอเคเป็นเทนโดโซจิเนาะ แล้วก็จะมีเป็นชุดผ้านะครับ ส่วนผ้าก็จะเป็นผ้าบางๆนะครับ ไม่ค่อยน่าจะไม่ได้เป็นเนื้อผ้าดีอะไรขนาดนั้นนะ ส่วนช่วงตัวนะครับ ตรงนี้จะเป็นผ้าพันคอ แล้วก็เป็นเสื้อด้านในเป็นสีขาวนะครับ ถอด ผ้าคลุมเป็นเสื้อคลุมด้านนอกนี่ออกได้นะ ชุดสูทเนี่ย แต่ ตั้งแต่ผมได้มาผมก็ไม่กล้าฝืนที่จะถอดมันเลย <laughs> ให้มันเป็นแบบนี้ดีกว่าเนาะ เราไม่ไปแตะต้องมันดีกว่า ส่วนท่อนล่างนะครับ ก็จะเป็นกางเกงยีนเนาะ มีแบบเฟดมาให้ด้วยนะ มีแบบว่ามี นิดๆหน่อยๆ ให้พอสวยงาม ส่วนรองเท้าเป็นรองเท้าหนัง ก็โดยรวมผมถือว่าผมชอบเลยนะ ผมว่าสวยเลยแหละ ดู สมจริงค่อนข้าง ถอดแบบมาจากในซีรีส์เลย ถ้าจะให้พูดจริงๆอ่ะผมแอบรู้สึกว่าเห็นไหมสังเกตช่วงแขน แขนจะแอบยาวกว่าปกตินิดนึง คนเราไม่น่าจะแขนยาวได้มากขนาดนี้ รู้สึกว่าแขนมันยาวกว่าปกติไหม แขนมันจะแบบ มันยาวหน่อยส่วนขาก็ไม่ติดนะคนก็พี่เทพก็คงจะสูงผอมเพรียวเนาะก็คงจะออกมาเป็นสไตล์แบบนี้แหละ ไม่น่าเกลียดเนาะ แล้วก็ที่ผมเป็นห่วงอันในอนาคตเลยนะ ผมคิดว่าตัวผ้าพันคอหรือว่าเสื้อด้านในอาจจะเหลืองได้ ก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกันต้องมารอดูกันต่อไปนะจ๊ะ ส่วนต่อไปนะครับผมก็จะมาโชว์จุดขยับกันก่อน จุดขยับนะครับ แขนนะครับผมก็จะขยับได้ขึ้นลงประมาณนี้เนาะผมก็ไม่ค่อยอยากขยับเยอะ นี่นะครับผมแขนขึ้นลง จะขยับน้อยมาก <laughs> แค่พอให้เรารู้ว่ามันขยับตรงนี้ได้แค่นั้นแหละ นี่นะครับผม ขยับตรงข้อศอก อยากขยับตรงไหนก็จับตรงนั้นนะครับผม ส่วนอกได้นิดหน่อยนะครับผมเพราะว่าจะมีช่วง ตรงกลางอกนี้นะครับผมจะเป็นการแบ่งให้เป็นจุดขยับตรงนี้นะครับผม ขึ้นลงได้เล็กน้อยเล็กน้อย แค่ก้มเงยส่วนหัวก็ โดยประมาณนิดนึงเนี่ยหลุดอีกแล้วผมจะชอบทำหลุดจริงหัวถอดเปลี่ยนได้นะครับด้านในจะเป็นแบบนี้ครับผม นี่ หัวก็จะไม่ได้ผมก็จะไม่ได้ใส่ไปแน่นมากอะไรขนาดนั้นใส่แค่ พอสวยงาม ก็ได้หมุนซ้ายขวานะครับผมขึ้นลงเล็กน้อย ก็เป็นส่วนขา ขยับ จริงๆมันขึ้นได้เยอะกว่านี้แหละผมไม่อยากฝืน <laughs> ผมเป็นคนเล่นของเล่นแล้วเล่นเบาๆมากๆเลย นี่นะครับ ข้างนี้ เนี่ยถ้าข้างนี้ติดนะผมไม่กล้าขยับละผมไม่ไปต่อละแต่ให้รู้แต่แค่รีวิวให้รู้ไว้ว่าตรงนี้มันขยับได้นะครับผมก็ลองไปหามาเล่นกันได้ ส่วนขานะครับขาก็จะออกมารูปแบบนี้ ก็จะขยับขึ้นมาได้แบบนี้เล็กน้อย โดยประมาณนะครับผม เพราะว่าส่วนใหญ่เวลาผมเล่นผมก็จะแค่จับผ้าที่มันไม่ได้หนักมากแล้วก็ตั้งโชว์ยาวๆเลย แทบไม่จับออกมาเล่นอีกเลย ก็จะมาดูส่วนของ part เสริมกันนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเอาพี่เทพวางไว้ตรงนี้ก่อน กลัวตก ตกละฮาเลย นั่นไง พูดยังไม่ทันขาดคำ ก็มาดูส่วนของ part เสริมนะครับ อันนี้จะเป็นมือเปลี่ยนนะครับ มีทั้งหมด 2 คู่ 4 อันนะครับผมซ้ายขวา ตรงนี้จะเป็นตัวเข็มขัดนะครับผม เอาไว้ใส่กับตัวพี่เทพเลย รายละเอียด detail มือนะครับผม คิดว่าค่อนข้างสวยและสมจริงนะ เหมือนมือคนเลย เดี๋ยวผมจะถ่ายดูใกล้ๆเนาะ ตรงเนี้ยเหมือนมือคนเลย รายละเอียดค่อนข้างดี มีเหมือนเป็นเส้นเลือดลายมือ ลง detail มาค่อนข้างดีเลยนะครับ ก็ส่วนต่อไปผมจะมาใส่เจ้าตัวเข็มขัดให้ดูนะครับ เข็มขัดให้ดูแล้วก็ถือเจ้าตัวคาบุโตะเซกเตอร์ เราจะทำแค่ท่านี้ก่อนครับ นี่ เห็นไหมท่านี้ ท่าหน้ากล่อง ท่าที่พี่แกยืน act อยู่นะครับ โอเค ตัวเข็มขัดนะครับ มันจะต้องเบามือนิดนึงนะ จริงๆอ่ะมันจะมีตัวล็อกนิดเดียว เราสามารถขยับนิดเดียวมันจะหลุดออกมาได้เลยนะ จะเป็นตัวล็อกแบบนี้ ใส่ให้ถูกทาง ตอนแรกผมก็งงอยู่ว่า มันต้องใส่ข้างไหนวะ ก็เลยลองเทียบกับตัวเองแล้วลองแปลงร่างดูอะ <laughs> ถ้าแปลงร่างมันต้องใส่แบบจากฝั่งนี้ใช่ไหมมือขวา นี้เราก็ใส่ตามนั้นเลย มันค่อนข้างจะใส่ยากนิดนึง โอเคได้แล้ว เข็มขัดก็จะอยู่บริเวณช่วงเอวนะครับผม นี่นะ อยู่ประมาณช่วงนี้เข็มขัด มันก็จะหลวมๆหน่อยนะ ไม่ได้ใส่แล้วแบบแน่นหรือขยับไม่ได้เลยนะ ผมจะใส่แบบหลวมๆนิดหน่อย มือจะเป็นท่าของการจับคาบุโตะเซกเตอร์เนาะ ตรงนี้ ตัวเล็กๆไม่รู้เห็นไหม มันเล็กมากเดี๋ยวถ่ายดูใกล้ๆเนาะ ตรงนี้สามารถขยับได้เล็กน้อยนะ สามารถแบบ cast off กึเห็นนะ แต่ไม่รู้จะทำไปเพื่ออะไร เพราะว่าต้องบอกก่อนเลยว่าเจ้าตัวเนี้ยคาบุโตะเซกเตอร์ตัวเนี้ย มันไม่สามารถใส่เข้าไปในเข็มขัดได้จริงๆเหมือนในซีรีส์เนาะ เนี่ยมันควรจะใส่ได้นิดนึงเนาะ จริงๆแล้วเขาน่าจะทำให้เรานะแบบเป็นตัวล็อกนิดนิดหน่อย ใส่ตรงนี้ให้มันแบบแกะใส่เข้าไป แต่ว่ามันไม่ได้ ก็ตอนนี้คือเอามาเล่นโดยการที่แบบว่าให้พี่เทพเขาถืออย่างเดียวเลยถือแอคเท่ๆ <laughs> เดี๋ยวผมไปถ่ายให้ดูกันเลยดีกว่าว่าจัดท่าทางออกมาได้เป็นแบบไหนบ้าง สวยงามขนาดไหน โอเค ไปดูกัน ก็เรียบร้อยกันไปแล้วนะครับผม สังเกตได้ว่าผมอาจจะดูซึมๆไปนะ อาจจะดูแบบ สีหน้ามันเปลี่ยนไปนิดนึง เมื่อกี้นี่เลย ระหว่างที่ผมกำลังถ่ายแล้วก็จัดท่าทางแล้วก็เปลี่ยน part เสริมเล่นๆ สรุปว่ามันหัก ไม่ค่อยห่วงเรื่องตัวเองทำหักเท่าไหร่ โอ้โห มันความรู้สึกมันแบบ โอ้ก้อนเงินก้อนนี้ของเราคือ มันไปแล้วอะไม่น่าเชื่อนะ ตั้งแต่ EP แรกที่เราถ่าย ก็เจอเรื่องใหญ่เลย หัก ไม่ค่อยได้เลยวะทำใจลำบากมากเลยนะ การที่เราจะเล่นของเล่นอะไรที่มันแพงๆ สักชิ้นนะสำหรับคนที่รักของเล่นแล้วก็พยายามทุ่มเทหาเงินเพื่อมาซื้ออะไรพวกนี้นะ เสียใจ ผมไม่คิดเลยว่าตั้งแต่ EP แรกมาผมก็เจอเรื่องไม่คาดฝันอะไรแบบนี้เลย ซึ่งบอกก่อนนะว่าผมขยับเบามากๆแล้วนะ ไม่ได้ขยับแรงเลย ส่วนที่มันหักคือมันเป็นช่วงแขน หักห้อยลงเลย ผมอะมือเบามากๆแล้วนะ ผมพยายามขยับตรงข้อต่อขยับอะไรแบบนี้เลยนะ ไม่ได้แบบไปล้างหรือว่าอะไรมันเลย ก็ยังหัก ก็ถ้าใครอยากจะเล่นพวกงานชุดผ้าของ Medicom ต้องระวังกันนิดนึงนะ เพราะว่า ด้วยความที่มันค่อนข้างไม่แข็งแรง พูดตามตรงขนาดผมเพิ่งเคยจับตัวเดียวผมยังรู้สึกว่ามันไม่ได้แข็งแรงขนาดนั้น ก็เสียใจมากเลย เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูใกล้ๆกันเอาว่ามันหักแบบไหน ก็ถ้าช่างคนไหนสนใจซ่อมให้ผมนะครับ ก็ลองติดต่อกันมาได้เลยนะ เผื่อผมสนใจก็อาจจะต้องส่งซ่อม จะส่งเปลี่ยนอะไรอะไรกันว่ากันไปเนาะ ก็ถ้าใครสนใจซ่อมให้ผมก็ติดต่อมาได้เลยนะจ๊ะ รออยู่ แต่ว่าตอนนี้ก็คงต้องอยู่แบบนี้ไปก่อน EP ต่อไปจะทำอะไรกันก็ฝากติดตามไว้ด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ กดแชร์ให้เพื่อนดูนะครับ ว่าถ้าอยากเล่นชุดผ้า เนี่ย <laughs> ขนาดมือเบาแล้วนะ ยังเจอยังหัก ก็ถือว่าเป็น case study ให้เพื่อนๆได้ระวังกันมากกว่านี้นะจ๊ะ ไว้เจอกันครั้งถัดไป สำหรับวันนี้ <laughs> สวัสดีครับ มันหักยังไงใช่ไหม นี่ ผมจะพามาดูเลย มันคือตรงนี้ เนี่ยเห็นไหม ไหล่ตรงเนี้ยมันจะหลุดออกมาแบบนี้เลย หลุดออกมาเลย หักเลย นี่ไง ตอนแรกผมก็นึกว่า เอ๊ะ มันไม่หักหรือเปล่า มันหัก นี่ ตอนแรกผมก็นึกว่ามันแค่หลุดหรือเปล่า จริงๆมันหัก มันเป็นรอยหักเลย โอเค จบ ก็ทำใจนะ พี่เทพ พักผ่อนยาวๆ รอช่างใจดีพาไปซ่อม <laughs> ไปละ